มาลิอ๋อ สี่ 6 โมงกว่านะถึงไหมเดินไปเรื่อยๆกว่าจะถึงนั่นนะฮะ
โอ้ดูหมอกนี่
6 โมงพอดี มันมีร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นอยู่
ไม่ร้านกาแฟแล้วพอแล้ว
ไม่ใช่ ก็ร้านกาแฟที่ก็ได้ไปฉี่ไง
อ้าวไปฉี่ก็สิ
ร้านร้านกาแฟที่แบบนั่งดูนะ พระอาทิตย์ตกไง
พี่อยากก็ขึ้นไปดำน้ำกลับมาแล้วพี่คิวก็กลับมาแล้วสิ
นี่ไง Castaway Castaway อ้าว อ้าว อ๋อ จากไม้ <laughs> จากกิ่งไม้นี่เอง
โอ้นี่ไงที่จอง
โห
เนี่ย
ก็นั่นอ่ะ
ที่จอง
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ไอ้ตรงนั้นไงที่เขาไปดำน้ำกัน
อืม อืม
เกาะนู้นอ่ะ เกาะนู้นเกาะนู้น
ก่อนนู้นนะมั้ง
เกาะนู้นสิเห็นมีหาดน้อยๆโอ้โหน่าดูหมอกพี่ ถ่ายสปีดหมอก
เอ๊ะพี่ยักษ์เก็บร่มอะไรใช่ป่ะ
เก็บแล้ว ทะเลก็เจอหมด
อีก20 นาทีเดี๋ยวต้องเปลี่ยน แบตเตอรี่
ถ้าเราถ่ายบอกแล้วเราปัดสปีดให้หมอกมันไหลลงมาเยอะๆนะคะ เนี่ยหมอกจะทับทั้งเขาเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม เดินไปค่อยๆเดินไปโทนี่บีชบาร์
เขาหายไปแล้ว
4 โมงแล้วทุกคน พระอาทิตย์ตก6 โมงนะทุกคน
แต่แม่ขนาดนี้ไม่เห็นหรอกจ้า
ฮะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรก็เดินดู
โอ้มา ภูเขาหายไปแล้วที่รัก
อืม เนี่ยแล้วเมื่อกี้เดินออกมาออกเนี้ย See the moon
ออกทางไหนไปออกทางไหน
ออก ออกเมื่อกี้ ออกนี่
แล้วว่าตอนเช้าที่ทำงานพระอาทิตย์ขึ้นก็เดินไกลอยู่เนี่ย เขาต้องเดินผ่าน walking street มาก่อน
ไม่ก็เดินผ่านโอเคก่อนแล้วก็ออกทางไอ้ที่
เมื่อกี้นี่ไงที่เขาไม่ให้เอาเข้าเนี่ย ประตูนั้นแหละ ห้ามเข้า
มันต้องมาดูตรงนี้เหรอ หรือไม่
พระอาทิตย์ขึ้นน่ะดูตรงนี้พระอาทิตย์ตกอ่ะโอ้
ก็ต้องเดินไปนี้แล้วก็ออกนี้ออกนี้ออกนี้
คือยังไง
ฮะป่ะ
ไม่จะยังไง
ตอนนี้เหรอก็เดินไปโรงเรียนไงไปถึงก็6 โมงพอดีแหละพระอาทิตย์ตกพอดีป่ะ เดี๋ยวอีก14ไปถึงโรงเรียนน่ะ
ต้องเลยโรงเรียนไปสิไปถึงโรงเรียนมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืมเลย ใช่ เลยโรงเรียนไป
ไม่ต้องไป เลยหมดไปหมดไป
อืม เลยโรงเรียนไปอีกนะทุกคน
ไม่แล้วโอ้ไม่ได้น้ำทะเลเหรอ
ฮะ นี่
โรงเรียนมีที่เข้าห้องน้ำ
มีมั้งโรงเรียน
ตะกี้ก็ดันไม่เข้า
แท็กซี่โบ๊ทแท็กซี่โบ๊ท
โอ้ดูหมอก
มี sunset แล้วก็นั่งมอ แท็กซี่กลับไป
อะไรนะ
นี่ Symbolic แล้วก็ไปฉี่ที่ Symbolic ก็ได้
นี่เขาบอก200 เมตรเอง
ฮะ200 บาท สองทางไปอ่าวเกาะอ่าวนะอาดังเกาะอาดังนั่นเหรออ๋อไปนู่น
นี่ไงที่เราเดินมาเมื่อวานอ่ะ
หึน่าถึงแล้วเหรอ อีก12 นาทีต้อง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ งั้นถ่ายรูป
ไปใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปหมูน้อย
นี่ นี่เหรอ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แต่เมฆขนาดนี้น่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกอ่ะ ดูเมฆดิพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ดูเมฆเอี้ยมหมอก
ไม่แน่ตกทางนู้นนะ น่าจะเดินไปอ่ะไป
ดูหมอก พรุ่งนี้ค่อยเดินใหม่มันน้อยอยากกลับไปเล่นน้ำทะเลที่หน้าโรงแรมมากกว่า ก็เช็คเอาท์ไม่เล่นนี้เล่นตอนไหน
เดี๋ยวโอเค
แล้วดงทะเลก็ไม่รู้อยู่ห้องลึกขนาดไหน เล่นน้ำเดียวอ่ะ
อืม
ที่ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำจริงๆถึงว่าคนก็ถึงเล่นอยู่แค่นี้
ไม่ใช่ตรงนู้นก็เป็นชายหาดตื้นๆเหมือนกันตกเลย ตรงเลยโรงเรียนไป
ก็พรุ่งนี้ไงวันนี้ก็ไม่แล้วไง
อืม อืมอืม
ที่ว่าแบบนี้ก็
ป่ะป่ะป่ะ
ผ้าเช็ดลงผ้าเช็ดตัวเราก็ไม่ได้เอามา
จ้ะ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 
ถ้าตรงนี้ลึกขนาดนี้แล้วไปตรงนี้เขาลึกขนาดไหนวะ เนี่ยเห็นไหมสว่างแล้ว มาขอบแล้วนะ โรงแรมนี้อยู่ที่
อืม
เขาจะทำตรงนั้นเป็นที่ขายของหมดเลยเหรองั้นแปลว่าแถวตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยว
อืม ทำเป็นตลาดก็คือคืน ใช่
ไม่แล้ว ทำอลังมากเลยนะ
อืม คนก็ได้เยอะๆอันนี้ก็คิดถูกไง
แล้วเขาขายอะไรอ่ะ
ขายของไง street walking street ทำแบบคล้ายๆ walking street เลยก็ได้ work เชียว
Walking Street เงียบกริบ Walking Street แห่งใหม่
เออ แล้วเงี้ยเอาเรือออกไปทั้งหมด
เรือออกไปไม่ได้
นะมีคนพายพายับด้วยว้าว โอ้ ครับ โอ้ เดินไปนู่น พอดี
อันนี้คือกันน้ำเลยไหมคะ ไม่ไง ชิลดีไหม
อืม
นั่งแค่นี้ชิล
อืม
โอ้แต่ว่าข้างหน้านี่เป็นปะการังเหรอ แล้วน้ำลดตอนไหนอะอยากมาดูปะการัง กลับไปก็5 โมงเล่นน้ำสักครึ่งชั่วโมง6 โมงอาบน้ำ แต่งตัวนะคะ ขึ้นตรงไหนดีคะ
ขึ้นตรงที่ลงมาไง
มันยื่นรู้สึก